วันนี้ก็จะมาแนะนำรถสปอร์ตอีกรุ่นหนึ่งภายใต้แบรนด์ Mercedes-Benz Mercedes-Benz CLS สองสองศูนย์ ดี AMG Premium โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่หรูหราและสมรรถนะที่ลงตัว มาพร้อมกับความสปอร์ตและเทคโนโลยีที่ครบครันในระดับพรีเมียม เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์เดินหน้า เก้า จังหวะแบบ ไนน์ จี Tronic ซึ่งจะทำให้คุณเปลี่ยนเกียร์ได้smooth มากขึ้น และอัตราเร่งที่ดีขึ้น ขับสนุกกับช่วงล่าง Agility Control ที่จะปรับความเป็นสปอร์ตอัตโนมัติ และความนุ่มนวลอัตโนมัติ ตามสภาวะการขับขี่
จุดเด่นของ Mercedes-Benz CLS สองสองศูนย์ ดี AMG Premium ดีไซน์สปอร์ตแบบคูเป้ สี่ ประตู ที่เป็นเอกลักษณ์ของ CLS Class ผสมผสานความหรูหรากับความโฉบเฉี่ยวไว้ด้วยกัน มาพร้อมกับกระจังหน้า AMG แบบ Star Pattern เสริมความสปอร์ตด้วยล้ออัลลอย AMG ขนาด ยี่สิบ นิ้ว
ระบบเบรกอัตโนมัติ Active Brake Assist ระบบช่วยเปลี่ยนเลน Active Lane Keeping Assist ระบบช่วยเหลืออัจฉริยะในการเข้าจอด Active Parking Assist มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเตือนความเมื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบความปลอดภัยระดับสูง มีโปรแกรมการทรงตัวอัตโนมัติ กันล้อเลื่อนไถลกันล้อหมุนฟรี มีระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์คู่ใจสักคัน CLS สองสองศูนย์ ดี AMG Premium คันนี้น่าจะตอบโจทย์ทุกท่านนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Mercedes-Benz Autopolis ขอนแก่นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ